สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนาย GoatFootball ครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันพุธที่ 27 ธันวาคมปี 2566 ครับผมวันนี้จะมีอยู่ 4 คู่ 2 มุมนะครับที่จะมาวิเคราะห์กันวันนี้ครับคู่แรกครับเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับผมเชลซีครับปะทะคริสตัลพาเลซครับณเวลาตี 2:30ครับคู่ถัดมาครับเป็นการเจอกันระหว่างแบรดฟอร์ดกับวูฟแฮมตันครับณเวลาตี 2:30เช่นเดียวกันเลยครับคู่ถัดมาครับเอเวอร์ตันครับปะทะแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับณเวลาตี 3:15ครับคู่สุดท้ายครับเป็นสกอตติชพรีเมียร์ลีกครับผมสกาโรเรนเจอร์ครับปะทะรอสเคาน์ตี้ครับผมณเวลาตี 2:45ครับเพื่อไม่การไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับสำหรับคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับผมเชลซีครับปะทะคริสตัลพาเลซครับณเวลาตี 2:30ครับสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับราคาบอลเชลซีต่อ 0.75 ลบ5ครับผลงานการพบกันทั้งสองทีมนะครับ15 เดือน 1 ปี 23ครับเชลซีชนะคริสตัลพาเลซไป1-0วันที่ 1 เดือน 10 ปี 22ครับคริสตัลพาเลซแพ้กับเชลซีไป1-2 17 เดือน 4 ปี 22ครับเชลซีชนะคริสตัลไป2-0ครับ19 เดือน 2 ปี 22ครับคริสตัลพาเลซแพ้กับเชลซีไป0-1ฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับทั้งฝั่งเชลซีครับชนะ2เสมอ1แพ้2ครับฟอร์มเกมย้อนในลีกแข่ง9นัดชนะ3เสมอ3แพ้5ได้15เสีย13ครับทางฝั่งคริสตัลพาเลซครับเสมอ3แพ้2ครับฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่ง9นัดชนะ3เสมอ3แพ้3ได้10เสีย13ครับมาดูสภาพทีมล่าสุดของ2ทีมนะครับทางฝั่งเชลซีครับกุนซืออย่างมอริซิโอ โปเชตติโน่ครับเพิ่งจะบุกพ่ายกับวูฟไป1-2ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานราฮิมสเตอร์ลิงกับโคลพาลเมอร์ครับ2ตัวหลักที่กอดคอกันเดี้ยงโทษแบนทั้งคู่เลยครับเช่นเดียวกับเอนโซ เฟร์นันเดสครับเดี้ยงเข้ามาสดร้อนๆเลยครับสมทบกับพวกหน้าเดิมตาม list ข้างล่างเลยครับคาดว่าโปเชตติโน่จะเตรียมวางหมากในระบบ4-2-3-1ครับโดยมีอามาโดโบย่าครับออกสตาร์ทยืนเป้าราสกอร์และใช้นิโคลัสแจ็กสันรับจ็อบเป็น playmaker คอย support อยู่ทางด้านหลังตามสูตรเลยครับทางฝั่งคริสตัลพาเลซครับกุนซืออย่างรอยฮอดสันครับเพิ่งจะเปิดรังเจ้าไบรตันไป1-0ในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามในวันนี้ครับจะไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับนอกจากออสซงเน่เอดูอาร์เจชูรันรักชักยี่ชีตดูกูเร่ร็อบโฮดดิ้งโจเอลวอร์ดนาธานเฟอร์กูสันกับแชมสโตนครับผม7แข้งเดียงไม่สามารถใช้งานและลงเล่นได้ในวันนี้ครับคาดว่าฮอสันจะเตรียมจัดทัพในระบบ4-3-3 โดยมีมิชาเอลโอดิเช่ครับชองฟิลิปมาเตต้ากับจอห์นแดนอายิวครับผมเป็น3ภาษาในแดนหน้าคอราสกอร์ตามสูตรเหมือนเดิมเลยครับทางฝั่งทัศนะครับแม้เชลซีจะทำให้แฟนๆต้องผิดหวังมานักต่อนักนะครับแต่การบู๊ในวันนี้เนี่ยในสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยก็ยังเชื่อว่ากินขนมได้ครับและมีผลงานที่ดุดันไม่ธรรมดาติดแค่เกมรับต้องรัดกุมให้มากขึ้นครับเพราะตลอด3เกมเย้าเนี่ยในลีกพวกเขากำชัยชนะไปได้ถึง2ครั้งแบบไม่แพ้ใครครับเสมอ1รั่นจัดซัดไม่เลี้ยงรวมๆแล้วเนี่ย9ประตูเลยทีเดียวครับส่วนทางกับทีมอย่างคริสตัลพาเลซครับลอนดอนดาร์บี้ที่พวกเขามักจะสร้างปัญหาให้กับคู่แข่งได้เป็นประจำครับแต่ตลอด7เกมหลังท้ายสุดในลีกเนี่ยกลับไม่ชนะใครเลยครับเสมอ3แพ้4โดนถลุงแนวรับยับเยินกว่า13 ตุงครับดูทรงแล้วงานนี้น่าจะรอดยากครับแนะนำว่าอยู่รอรับทรัพย์สบายใจสุดครับฟันธงครับเชลซีชนะ2-1อัตราความมั่นใจที่8เต็ม10ครับสำหรับคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับผมเอเวอร์ตันครับปะทะแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับณเวลาตี 35ครับสนามกูดิสันปาร์คครับผมราคาบอลแมนซิตี้ต่อ 1.0 -5 ครับผลงานการพบกันทั้ง2ทีมนะครับ14 เดือน 5 ปี 23 ครับเอเวอร์ตันแพ้กับแมนซิตี้ไป0-3 31 เดือน 12 ปี 22 ครับแมนซิตี้เสมอเอเวอร์ตันไป1-1 27 เดือน 2 ปี 22 เอเวอร์ตันแพ้กับแมนซิตี้ไป0-1 21 เดือน 11 ปี 21 ครับแมนซิตี้ชนะเอเวอร์ตันไป3-0 ฟอร์ม5นัดหลังสุดของ 2 ทีมนะครับทางฝั่งเอเวอร์ตันครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับฟอร์มเกมย้อนในลีกแข่ง 9 นัดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 5 ได้ 10 19 ครับทางฝั่งแมนซิตี้ครับชนะ 4 เสมอ 1 ครับฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่ง 9 นัดชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 3 ได้ 18 เสีย 11 ครับมาดูสภาพทีมล่าสุดของ 2 ทีมนะครับทางฝั่งเอเวอร์ตันครับกุนซืออย่างชอนไดครับเพิ่งจะบุกพ่ายกับสเปอร์ไป1-2 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะจะไม่มีชื่อของอิริซากุเอเย่กับเดเลอาลีครับผม2แดนกลางซึ่งเดี้ยงยาวทั้งคู่ครับส่วนพวกชิมัสโคเมนอับดุลรายดูกุเร่แล้วก็แอชรียังต้องรุ้นจอเช็คความฟิตจนวินาทีสุดท้ายครับคาดว่าไดจะเตรียมวางหมากในระบบ4-5-1 ครับโดยมีโดมินิกคันเวิร์ดเรวินครับผมออกตาดินเป้าราสกอร์ได้ใช้อามาดูโอนาน่าครับปักหลักคุมเชิงรอจังหวะจากแดนกลางชั่วคราวครับทางฝั่งแมนซิตี้ครับกุนซืออย่างเป๊ปกัวเดียล่าเพิ่งจะเอาชนะฟูมิเนนเช่ไป4-0 ในศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสังเวียนครับจะไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับส่วนทางด้านของเควินเดบรอยเออร์ลิงฮาลันเชอร์มี่โดกูโรดิโกเอนาเดสต้องรอเช็คความฟิตอีกครั้งครับว่าจะลงช่วยทีมทันหรือไม่ครับคำว่าเป๊ปจะเตรียมวางหมากในระบบ4-2-3-1 ครับโดยมีฮูเดนอัลบาเดสครับออกตัดยินเป้ารัสกอร์ได้ใช้เบนาโดชิวารับจ็อบเป็นเพย์เมเกอร์คอยสนับสนุนอยู่ทางด้านหลังตามสุดระเบียบเลยครับทางฝั่งทัศนะครับต้องบอกเลยว่างานนี้เนี่ยเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันครับมีแววไพ่ไม่ขาดหรืออย่างท็อปฟอร์มก็แค่แชร์แต้มได้ครับอย่างน้อยๆเนี่ยผลงานตลอด5หนในลีกเนี่ยคว้าชัยชนะได้4นัดเลยทีเดียวครับแพ้แค่1ครับผมผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำลงทั้งสิ้นกว่า19ประตูเลยทีเดียวครับแถมการเล่บูในรังเย้าตัวเองเนี่ยเป็นการสร้างความมั่นใจแบบนี้ด้วยเนี่ยคงไม่ง่ายที่ทีมเยือนอย่างแมนซิตี้ที่กำลังเหนื่อยจากการเดินทางไกลจะได้พักน้อยเหลือเกินประกอบกับผลงานในลีกเนี่ยเอาจริงๆก็กำลังแย่ครับหลังกำชัยชนะได้แค่หนเดียวตลอดเกมในท้ายลีกเสมอ4แพ้1ครับโดยทะลวงแนวยับเยินกว่า12 ตุงครับโดยนับแล้วเนี่ยเวลาที่เกมรับยุ่ยที่สุดในยุคของเป๊ปเลยก็ว่าได้ครับในสภาพที่ต้องห่วงพะวงหลังครับคงต้องฝากความหวังพังสกอร์เก็บชัยและลำบากมากขึ้นครับเมื่อพิจารณาจากเหรียญและภาพรวมต่างๆเนี่ยแนะนำว่าอยู่รองประคองตัวไม่กลัวตายครับฟันธงครับเอเวอร์ตันเสมอ1-1อัตราความใจที่8เต็ม10ครับส่วนคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเดียวกันเลยครับแบรนท์ฟอร์ดครับปะทะวูฟแฮมตันครับณเวลา 2:30ครับสนาม Gtech Community Stadium ครับราคาบอลเบรนท์ฟอร์ดต่อ 0.5 รวม5ครับผลงานการพบกันทั้ง2ทีมครับ15 เดือน 4 ปี 23ครับแบรนท์ฟอร์ดชนะวูฟชนะแบรนท์ฟอร์ดไป2-0วันที่29 เดือน 10 ปี 22ครับแบรนท์ฟอร์ดเสมอวูฟไป1-1 22 เดือน 1 ปี 22ครับแบรนท์ฟอร์ดแพ้วูฟไป1-2 18 เดือน 9 ปี 21ครับวูฟแพ้กับแบรนท์ฟอร์ดไป0-1ครับฟอร์ม5นัดหลังสุดของ2ทีมนะครับทางฝั่งแบรนท์ฟอร์ดครับเสมอ1แพ้4ครับฟอร์มเกมเย้าในลีกแข่ง9นัดชนะ3เสมอ3แพ้3ได้16เสีย14ครับทางฝั่งวูฟครับชนะ2เสมอ1แพ้2ครับฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่ง9นัดชนะ2เสมอ1แพ้6ได้10เสีย16ครับเรามาดูสภาพทีมล่าสุดของ2ทีมนะครับทางฝั่งแบรนท์ฟอร์ดครับกุนซืออย่างโทมัสแฟรงค์เพิ่งจะเปิดรังพ่ายให้กับแอสตันวิลล่าไป1-2ในลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับและความพร้อมของทีมก่อนทำศึกครับจะไม่สามารถใช้งานเบนมี่กับแฟรงค์ออนเยกาได้ครับ2แกนหลักกอดคอกันติดโทษแบนเช่นเดียวกับเควินเชสบริยองเอมเบโมโจโชดาชิวาริโกเฮนรี่อารอนฮิกกี้ครับผมกับคริสโตเฟอร์อาเยอร์ครับซึ่งเดี้ยงยาวกันยกแพ็คเลยครับเขาว่าแฟรงค์จะเตรียมวางหมากในระบบ3ต่อ5ต่อ3ต่อ2ครับโดยมีนีออนโมไป กับโยแอนมิซ่าครับผมควงคู่ล่าสกอร์ในแดนหน้าตามระเบียบเลยครับทางฝั่งวูฟครับกุนซืออย่างแกรี่โอนิลครับเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะเชลซีมา2-1ในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกในวันนี้ครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานจอห์นนี่กราสโตวิงแบ็กเรือสเปนที่ติดโทษแบนเช่นเดียวกับเปโดเนโตกับโจเซฟฮอตครับผม2แข้งเดี้ยงซึ่งไม่สามารถใช้งานได้คาดว่าโอนิลจะเตรียมจัดทัพในระบบ 4-3-4-3 ครับโดยมีฮวังฮีชานมาเทอุสคุนยากับปาโบซาราเบียสครับผมผนึกกำลังล่าตะข่ายในแดนหน้าและใช้มาริโอเรมิน่ากับเชาโกเมสครับผมปักหลักคุมเชิงจากแดนกลางตามสูตรเลยครับทางฝั่งทัศนะนะครับแม้ว่าฟอร์มช่วงหลังของเจ้าบ้านอย่างแบรดฟอร์ดครับอาจจะไม่น่าคบหาสักเท่าไหร่ครับทว่าสการส่องเกมเฉพาะเกมยาวนั้นเนี่ยเห็นได้ว่าพวกเขาสามารถกำชัยชนะ3จาก5ผลท้ายในลีกแพ้แค่2ครับผลิตสกอร์ลงเป็นกอบเป็นกำแล้วทั้งสิ้นเนี่ยทั้งหมด10ประตูเลยทีเดียวครับซึ่งเป็นการปาชัยให้กับอาร์เซนอลกับแอสตันวิลล่าเพียงเท่านั้นครับแน่นอนครับพอเข้าใจแต่ขณะที่การเผชิญหน้ากับคู่แข่งระดับนี้ไม่สามารถห่างกันเท่าไหร่ครับก็ไม่ห่างกันมากเท่าไหร่ครับสามารถตบได้หมดครับส่วนทางกับทีมเยือนอย่างวูฟแฮมตันครับเพิ่งจะพร้อมกับสถิติในฐานะคันตุกะสุดกากด้วยการปาชัยรวด4หนท้ายครับโดยถลุงแนวรับเยือนกว่า10ตุงเลยทีเดียวครับจริงอยู่ครับที่พวกเขาค่อนข้างจะเหนือกว่ามากๆในตลอดระยะเวลาหลังครับแต่ครั้งนี้เกมอาจจะเปลี่ยนไปสักเล็กน้อยครับและมีแววที่เจ้าถิ่นจะกินนิ่มตามคาดครับฟันธงครับแบดฟอร์ดรอดท้องช้างครับผมฟันธงสกอร์ครับแบดฟอร์ดชนะ2-1อัตราความใจอยู่ที่8เต็ม10ครับสำหรับคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์บอลสกอตติชพรีเมียร์ลีก2023ถึง2024ครับเรนเจอร์ครับปะทะรอสเคาน์ตี้ครับณเวลาตี 2:45ครับสนามไอบ็อกสเตเดียมครับราคาบอลเรนเจอร์ต่อ2ครับผลงานการพบกันทั้ง2ทีมครับ26เดือน8ปี23ครับรอสเคาน์ตี้แพ้กับเรนเจอร์ไป0-2วันที่4เดือน2ปี23ครับเรนเจอร์ชนะรอสเคาน์ตี้ไป2-1วันที่24เดือน11เดือน12ปี22ครับรอสเคาน์ตี้แพ้กับเรนเจอร์ไป0-1 27เดือน8ปี22ครับเรนเจอร์ชนะรอสเคาน์ตี้ไป4-0สถิติ5นัดหลังสุดของ2ทีมนะครับทางฝั่งเรนเจอร์ครับชนะ5ตารวดเลยครับฟอร์มการเล่นในบ้านแข่ง8นัดชนะ3เสมอ3แพ้2ได้10เสีย10ครับทางฝั่งรอสเคาน์ตี้ครับชนะ2เสมอ1แพ้2ครับฟอร์มเกมเล่นนอกบ้านนะครับแข่ง8นัดชนะ1เสมอ3แพ้4ได้9เสีย19ครับมาดูสภาพทีมล่าสุดของ2ทีมนะครับเจ้าบ้านอย่างเรนเจอร์ครับผลงานยอดเยี่ยมอย่างมากครับลงแข่งไป11นัดไม่แพ้ใครเลยครับชนะ10เสมอ1ครับสภาพความพร้อมในวันนี้จะไม่มีชื่อของนิโคลัสราคินทอมรอเรนดานิโรแล้วก็เคอร์มาครูฟครับผมที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามครับถ้าว่าทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างเรนเจอร์จะมาในระบบ4-3-3ครับแดนกลางจะวางทอสแคนเวลคอยสร้างสรรค์เกมสนับสนุน3ภาษาในแดนหน้าอย่างอับดาราชิมาชีรีเดลเซอร์สแล้วก็รอยรอสแมคคอเรนส์ลงล่าสกอร์ในเกมนี้ครับทางฝั่งทีมเยือนอย่างรอสเคาน์ตี้ครับกุนซืออย่างเรเดกอดัมครับผลงานในลีก5เกมหลังสุดพวกเขาชนะไปได้แค่2นัดครับส่วนว่าพอพร้อมในวันนี้จะขาดรอยคาราคานครับผมกับเบนพาตันครับที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามครับครับว่าทางฝั่งรอสเคาน์ตี้จะมาในระบบ3-4-1-2ครับแผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางยานดาดันครับผมคอยปั่นเกมสนับสนุน2หัวหอกในแดนหน้าอย่างจอร์แดนไวท์กับไซมอนเมเรครับผมลงบูในเกมนี้ครับทางฝั่งทัศนะครับเจ้าบ้านอย่างเรนเจอร์ครับรองจ่าฝูงของตารางพวกเขามีเกมเย้าที่แข็งแกร่ง มากครับชนะ 5 เกมติดต่อกันครับแนวรุกอันตรายเฉียบคมแบบสุดๆครับขณะที่ทีมเยือนอย่างรอสเคาน์ตี้ครับพวกเขาเล่นนอกบ้านได้เร็วร้ายครับไม่ชนะใครมา 6 เกมติดต่อกันแล้วครับในราคาที่เปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ 2 ลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองทีมเยือนดีที่สุดครับโดยเชื่อว่าเรนเจอร์น่าจะชนะเกมนี้อย่างแน่นอนครับแต่ราคาก็แพงไปหน่อยครับเพราะเขามีคิวที่ทำศึกกับดาร์บี้ครับแมตช์ที่จะบุกไปเฉือนเซลติกครับในสุดสัปดาห์นี้อีกด้วยครับซึ่งเป็นเกมที่สำคัญดังนั้นเนี่ยมองว่าเรนเจอร์น่าจะเล่นแบบประคองเบียดเอาชนะไปเท่านั้นครับจึงมองว่าอยู่รองมีโอกาสที่จะรับทรัพย์มากกว่าครับฟันธงครับรอเคาน์ตี้แพ้1-2อัตราความมั่นใจที่8เต็ม10ครับโอเคสำหรับการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจากเพียงนี้ครับหากใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจพวกผมด้วยนะครับการวิเคราะห์วันนี้ก็ขอจากเพียงนี้ครับสวัสดีครับผม